ย้อนเส้นทางชีวิตแบมแบม GOT7 เด็กหนุ่มผู้เดินตามความฝันกว่าจะประสบความสำเร็จในวันนี้ หากจะพูดถึงเด็กไทยที่โด่งดังไปถึงเกาหลี เขาคนนี้คือคนแรกๆเลยสำหรับแบมแบมกันพิมุกภูวกุล สมาชิกคนไทยหนึ่งเดียวใน GOT7 ซูเปอร์สตาร์ที่ประสบความสำเร็จไปทั่วเอเชีย แต่เส้นทางชีวิตที่กว่าจะมาเป็นไอดอลเกาหลีไม่ง่ายเลย แบมแบมเริ่มต้นความฝันจากการที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตของซุปตาร์เกาหลีอย่างเลน จากนั้นตัวเขาก็เริ่มสนใจ หันมาฝึกเต้นตั้งแต่เด็กเพราะอยากเท่เหมือนพี่เลน จึงเป็นเหมือนไอดอลที่จุดประกายความฝันของแบมแบม แบมแบมเริ่มประกวดเวทีแรกจากงาน Rain Cover Dance in Thailand เมื่อปี 2550 ด้วยอายุเพียง 10 ขวบเท่านั้น แล้วก็ดันไปเข้าตาแมวมองจากค่าย JYP จึงชักชวนแบมแบมไปออดิชั่น แต่แบมแบมก็ได้ปฏิเสธไป ด้วยอายุที่เด็กเกินกว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลี จากนั้นแบมแบมก็ได้กลับมาเป็นสมาชิกทีมวีซ่าคูซึ่งมีลิซ่าเป็นหนึ่งในสมาชิกด้วย จากรายการประกวด LG Entertainer in Thailand และเวทีนี้เองที่ทำให้ JYP ได้เจอแบมแบมอีกครั้ง จึงชักชวนให้ไปเป็น trainee ศิลปินฝึกหัดในค่าย โดยไม่ต้องออดิชั่น กลายเป็นจุดเริ่มต้นจากการเข้าสู่เส้นทางของวงการเพลงเกาหลี แบมแบมได้เดินทางไปเป็น trainee JYP ด้วยอายุเพียง 13 ปีเท่านั้น ต้องจากบ้านไป เดินทางตามความฝันเพียงลำพัง ต้องพบเจอกับความแตกต่างทั้งเรื่องภาษา วัฒนธรรม ทั้งการไปเป็น trainee ก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้เดบิวต์เป็นเพียงการไปฝึกกับค่าย หากมีความพร้อมมากก็จะได้เดบิวต์แบมแบมเคยเล่าว่า ตารางการเรียนจะเริ่มที่ 10 โมงเช้ายาวไปถึง 4 ทุ่ม เรียนร้องเพลง เรียนเต้น และเรียนภาษาเกาหลี นอกจากตารางฝึกที่โหดแล้ว เราเด็กฝึกก็ต้องขยันฝึกซ้อมนอกเวลากันเองด้วย เพื่อที่จะได้ทำผลงานออกมาให้เข้าตาค่าย เพราะปกติแล้วค่ายจะเตรียมโปรเจกต์เดบิวต์ศิลปินใหม่น้อยมาก เลยต้องทำให้ดีที่สุด ก่อนที่จะเดบิวต์แบมแบมเคยได้รับคำชม จากยางฮยอนซอก ประธานค่ายเพลงของ YG Entertainment จากการแข่งขันเด็กฝึกของค่าย YG และ JYP ทำให้แบมแบมได้เดบิวต์ในฐานะสมาชิกวง GOT7 ในที่สุด รวมระยะเวลาการฝึกหัดก่อนจะเดบิวต์เป็นระยะเวลา 3 ปีครึ่งเลยทีเดียว GOT7 เดบิวต์อย่างเป็นทางการ ครั้งแรกในเดือนมกราคมในปี 2014 โดยมีสมาชิกทั้งหมด 7 คน ในตอนนั้นแบมแบมมีอายุเพียง 17 ปี เขาได้รับหน้าที่เป็น main rap สำหรับอัลบั้มแรกของ GOT7 ที่มีชื่อว่า Got It ด้วยซิงเกิลเพลง Girl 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 ในสไตล์ฮิปฮอป จุดเด่นของวงที่นำองค์ประกอบศิลปะการต่อสู้แบบ tricking มาผสมในท่าเต้นทำให้ GOT7 กลายเป็นที่รู้จัก และทำให้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นกระแสของวงก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเพลง Fire ในอัลบั้ม Fire Rock Turbulence สามารถไต่ขึ้นที่ 1 ในรายการเพลงได้สำเร็จหลังจากเดบิวต์มากกว่า 2 ปี GOT7 โด่งดังไปทั่วเอเชียในเวลาอันรวดเร็ว มีแฟนคลับที่ชื่นชอบพวกเขาเยอะมาก โดยเฉพาะในประเทศไทย ที่พร้อมสนับสนุนชื่นชมแบมแบมและเพื่อนๆสมาชิกในวงอย่างเต็มที่ และความหวังของพวกเขาก็ไม่หยุดเพียงเท่านั้น ยิ่งเติบโต พวกเขาก็ยิ่งมีแฟนคลับจากหลายประเทศทั่วโลก ก่อนที่ในปี 2021 หนุ่มๆจากวง GOT7 ก็ได้หมดสัญญากับต้นสังกัด JYP และตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญา พร้อมเดินตามเส้นทางของตัวเอง 7 คน 7 ค่ายเพลง แต่พวกเขาก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พร้อมปล่อยผลงานเพลงจนในที่สุด ก็ได้คว้ารางวัลมาม่าอวอร์ดสาขา Worldwide Fan Choice มาครอบครอง หลังจากการเป็นศิลปินเดี่ยว แบมแบมก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลง Abyss Company และหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ปล่อยซิงเกิลเพลง Ribbon ในปี 2021 ซึ่งยอดวิวทะลุสู่ 50 ล้านวิว ภายในไม่กี่ชั่วโมง รวมถึงเมื่อปี 2022 จนถึงตอนนี้ได้กลับมาร่วมงานเทศกาลดนตรีและคอนเสิร์ตมากมาย ปัจจุบันแบมแบมก็ได้ลุยงานอย่างเต็มที่ในฐานะศิลปินเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง เป็น Global Ambassador สินค้าต่างๆ ทั้งยังแวะเวียนมายังประเทศไทยอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดแบมแบมกำลังจะมี World Tour คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในไทย ในงานแบมแบม The First World Tour Area 52 in Bangkok ในวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคมนี้ ณ Thunderdome Stadium เวลา 17 นาฬิกา ซึ่งก็ได้บินลัดฟ้ามาแถลงข่าว World Tour คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในไทยในครั้งนี้ด้วยตัวเอง ในวันที่ 27 สิงหาคม ณ ลานอินเดนโซน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีที่ผ่านมา และยังได้มาเล่าประสบการณ์สุดหลอน ผ่านรายการ The Ghost Radio เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาอีกด้วย